สำหรับ Key Stakeholder ที่สำคัญของโครงการนี้ก็คือบรรดาเหล่าพี่เลี้ยงจากรพสตวางตัวให้พี่เลี้ยงเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในกลไกการให้ความรู้การฝึกปฏิบัติแก่ซูเปอร์อสมอย่างต่อเนื่อง ทุกเดือนเดือนละ2ครั้งซูเปอร์อสมก็เกิดความมั่นใจในการทำงานมากขึ้น กรณีที่เขาคิดว่าทำไม่ได้สิ่งที่ซูเปอร์อสมทำก็คือเขาจะติดต่อไปที่กลุ่มไลน์พี่เลี้ยงโพสต์เข้าไปถามคำถามในเคสที่เขาเจอประกอบรูปถ่ายเพื่อสื่อสารอาการเจ็บป่วยของชาวบ้านเพื่อที่จะให้พี่เลี้ยงสามารถเข้าใจอาการเจ็บป่วยและให้คำปรึกษาได้อย่างถูกต้อง
คือเรื่องของช่องทางออนไลน์ตรงนี้เนี่ยมันมีเรื่องของการเรียกรับบริการการแพทย์ฉุกเฉินค่ะ ถ้าสมมุติว่าอสมไม่รู้ไม่ทราบ พอเรามีช่องทางไลน์ตรงนี้ ถ้าเจ้าหน้าที่เห็นเนี่ยก็สามารถเอารูปตรงนี้เข้าไปรายงานช่วยได้ ก็จะทำให้ทางสถานพยาบาลที่ปลายทางที่จะรับเคสเนี่ยพิจารณาเตรียมอุปกรณ์ในการรักษาคนไข้ที่จะเดินทางมารักษาเนี่ยได้เหมาะสมค่ะ
มีวันหนึ่งหนูเจอผู้ป่วยบ่นว่าปวดหัวค่ะ เขามาขอวัดความดัน หนูก็วัดให้ค่ะ ผู้ป่วยคนนั้นความดันสูงกว่าปกติค่ะ หนูเห็นเลขหนูก็อึ้งค่ะ หนูก็ไม่รู้ว่าจะทำไง หนูก็เลยต้องไลน์หาพี่เลี้ยงค่ะ ต้องเดินหาสัญญาณค่ะ ไลน์หากับพี่เลี้ยงแล้ว พี่เลี้ยงบอกว่าให้จดไว้ในกระดาษ จดไว้ในกระดาษ A4 เป็นเวลา1อาทิตย์ค่ะ แล้วค่อยส่งไปที่อนามัยถ้ายังสูงอยู่ค่ะ ก็ได้ปรึกษากับพี่เลี้ยงค่ะว่าทำไมคนในหมู่บ้านถึงเป็นความดันเบาหวานเยอะค่ะ เจอว่าเกิดจากการกินค่ะทำประเพณีของหมู่บ้านค่ะ ชาวบ้านฆ่าหมูค่ะ แล้วก็ทำอาหารเขาใส่เกลือ แล้วก็หมูก็เป็นมันเยอะค่ะ กินกันแบบนี้เกือบเดือนละ 3-4 ครั้งค่ะ กินกันเยอะค่ะ จนเขาเป็นความดันเบาหวาน หลังจากที่ได้วัดความดันเดือนแรกตรวจให้ก็ยังสูงอยู่ น้ำตาลก็สูง เราก็แนะนำให้เขาไปว่าลดหวานมันเค็มนะ แล้วก็ได้มาตรวจเดือนที่2ก็ดีขึ้นค่ะ เดือนที่3ก็ดีขึ้น ชาวบ้านก็ปรับตัวได้ค่ะ แล้วก็ลดหวานมันเค็มด้วยค่ะ สุขภาพก็เลยดีขึ้น
ซูเปอร์อสมเนี่ยดูแล้วมันจะเป็นแนวทางแนวคิดที่จะทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้เบาในภารกิจไปด้วย แล้วก็ช่วยประชาชนในพื้นที่ให้ได้รับการดูแลในเบื้องต้นอย่างรวดเร็วด้วย